สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมอยู่กับผมช่องเจน177ครับมื้อนี้ กลับบ้านครับ พามาชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับยามมื้อเช้า หมอกกำลังลงอยู่ครับ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องเลย กำลังจะ ตะเวนกำลังจะขึ้นครับผม นี่ครับบรรยากาศ ผมมาเปิดหูเปิดตาครับผม ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละครับบ้านเฮา บ่ได้กลับบ้านกลับซองมาโดนแล้วนะครับ โอ้ยหมอกกำลังลงงามเลยครับ อุ่น อากาศดีครับบรรยากาศดี โอ้ยหมอกหลายดีนะคุณ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆหมอกกำลังลงครับ18องศาครับมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศ ดีครับมื้อเช้า บ่ได้กลับมาบ้านโดนครับ มาชมทุ่งไร่ทุ่งนาครับอยู่ นาครับออกมาเล่นนามื้อนี้ โอ้ยหมอกกำลัง ดีครับพี่น้อง นี่ครับหมอกกำลังดีเลยครับบรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศกำลังดีครับ 17-18 องศาครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม มาฝากพี่น้องครับ กลับบ้านครับผมกลับบ้านโดนๆกลับเทื่อนึงครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอายน้ำกัน อายน้ำอยู่สระอยู่ห้วยครับ นี่ครับบรรยากาศอยู่ ห้วยครับผม อันนี้ก็เป็นห้วยอยู่แถวหน้าผมนะครับ มีไอน้ำขึ้นมาบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม นี่หมอกกำลังลงเลยครับ บรรยากาศดีครับ ทางบุญก็จะเป็นห้วยกันครับทางบุญ เนี่ยสิเป็นห้วยครับผม ฝั่งบุญเป็นห้วยอันนี้ก็เป็น คลองออกมา เป็นห้วยไปทางบุญนี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งฝั่งข้างบุญ นี่ครับอีกห้วยอีกฝั่งหนึ่งครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ อยู่น้ำก็สิมี ป่าบัวอยู่ครับเนี่ย สายบัว นี่สายบัวครับ เป็นห้วยเป็นห้วย มีปลาบูเนี่ย นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวไปเบิ่งขามฟังพุ่นไปเบิ่ง เดี๋ยวขามฟังพุ่นไปเบิ่งบรรยากาศทั้งพุ่นครับ อันนี้สิเป็นสามแยก นี่ครับบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้บรรยากาศบ้านเฮาดีครับเด้อพี่น้องเลย หมอกกำลังลงบรรยากาศดีครับ สดชื่นครับ ดีกว่าอยู่ในเมือง หนุ่มแต่ควันรถยนต์แหละ บรรยากาศพี่น้อง ตะเวนกำลังสิตกกำลังสิขึ้นครับ ทางพุ่น เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งตะเวนขึ้น นะครับ บรรยากาศพี่น้องมาชมบรรยากาศครับผมคลิปนี้ บ่มีหยังหลายหรอกครับ บรรยากาศหมอก นั่นนะ นกเอี่ยงวะ บรรยากาศดีครับเอาไม่รับชมกันครับ ทางหุ่น ตะเวนกำลังขึ้นครับ เดี๋ยวพาชมตะเวนครับผม นี่ครับผมตะเวนกำลังขึ้นครับ หมอกจำแจมพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม บรรยากาศครับ โอ้สดชื่นดี ครับผมเอามาฝากซ้ำนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ